โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับพี่หมีก็จะพาไปดูจุดเกิดนะครับของชิ้นใหม่นะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับนั่นก็คือ Weapon Art นะครับผมแล้วก็จะรีวิว skill ให้ดูด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยจุดเกิดเขาอยู่ตรงไหนนะครับผมนะก่อนอื่นเราก็ต้องออกจากนอกเมืองไปก่อนนะครับเดี๋ยวขออนุญาต ใช้ สักหางนะครับเพื่อความรวดเร็ว โอเคไปกันเลยครับผม นี่นะฮะเราก็เดินออกมาจากนอกเมืองนะครับเราก็จะเห็น ร้านบะหมี่อยู่นะครับผมนะ <laughs> บะหมี่เกี๊ยวนะฮะโอเคก็ออกมานะครับเดินไปเลยนะครับ เดินไปตรงเนี่ยครับไอ เหมือนอะไรปราสาทหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้มันคืออะไรนะเนี่ยเดินอ้อมๆมานะครับผมนะ เดินอ้อมๆมาเนี่ยเราก็ขึ้นต้นไม้ต้นนี้เลยนะครับขึ้นไปเลยนะครับนี่ขึ้นมา เลยนะครับนี่นะครับนี่นะครับมันก็จะวางอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมนะ นี่นะมันก็จะวางอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมนะโอเคเวลาเรามาถึงแล้วเราก็มองกลับไปนะครับเราก็จะเห็น ประมาณตรงเนี้ยนะครับเห็นเป็นร้านบะหมี่เล็กๆนะครับอยู่ตรงนั้นนะครับผมโอเคนี่ก็คือจุดเกิดนะครับผมนะก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเคต่อไปนะครับเราไปดู skill กันนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดู skill ของเขากันนะครับว่ามี skill อะไรบ้างนะครับผม ขอไปรับ quest สักหนึ่ง quest นะฮะ ไม่รู้ว่าจะใกล้หรือจะไกลนะครับผม โอเคเดินกลับไปก่อน โอเครับ quest นะครับผมนะ ก็ถ้าใครฟาร์มนะครับก็ให้คนที่เวลน้อยนะครับมารับ quest นะครับแล้วก็ให้คนที่เวลเยอะไปตีนะครับผม มันจะ quest มันจะง่ายยากตามที่คนรับ quest นะครับ นี่นะฮะ โอเคขออนุญาตใส่ก่อนนะครับผมกดใช้เลยนะครับผมนะ เรามาลองดู skill สิ มีอะไรให้ คืออะไรอ่ะอ๋อพอดีแปลงร่างอยู่นี่หว่า ต้องกดใช้นี่หว่าลืม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม ลืมไปว่าใช้2หางอยู่ โอ้ยอย่าพึ่งสิใจเย็นวัยรุ่น ก็หายากนะครับ ตัวนี้ก็1/80เลยนะครับ พอดี ID ของพี่วีเขาเป็น ID ที่โคตรเทพนะครับผมนะ เป็น ID แห่งดวงนะครับผม ถ้าใครดู stream ก็คงจะเข้าใจว่าเขาเป็นสายแจกนะครับผม แจกของนะฮะ อุ้ยโดน อุ้ยโดนเลย วิ่งก่อนวิ่งก่อน ร่างกลางอากาศได้เว้ย เฮ้ย โดน skill โอเค เดี๋ยวเรามาดูสิเอ้ย เดี๋ยวได้เวลาของข้าแล้วเจ้า ลองดูสิ โอ้ เท่นะครับผมนะ เท่ถือว่าเท่นะครับ นี่มันจะเหมือนกับกลาง นี้แล้วก็ปาดาวกระจายออกไปอ่ะ นี่เนี่ยเฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง อุ้ยเท่นะครับ เท่เท่เท่ ถือว่าโอเคนะครับ นี่นะโอ้โหแรงมากนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับ Weapon นะครับผมนะ art นะครับผมนะ น่าจะถูกใจทุกคนอยู่นะครับสำหรับคนที่เจอแล้วนะครับ ก็1/80นะครับสำหรับของชิ้นนี้นะครับผมนะ โอเคครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หมีด้วยนะครับผมถ้าวันไหนว่างเดี๋ยวว่า stream แจกของอีกเหมือนเดิมนะครับ ของเกิดอะไรก็แจกอันนั้นนะครับผมนะ ก็ฝากเป็น FC พี่วีด้วยแล้วกันนะครับ สายแจกนะครับผมนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.